เคยไหมที่รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่กลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่ ไม่มีจุดหมาย ไม่มีแม้แต่เงาให้พักพิง เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ อาจเป็นแสงนำทางเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณก้าวต่อไปได้ ณ ดินแดนที่ทรายสีทองทอดยาวสุดลูกหูลูกตา มีอูฐผู้แข็งแกร่งและสงบเสงี่ยม นามว่ารอมัต เขาเป็นที่รักและไว้วางใจของทุกคนในหมู่บ้าน ราวกับเป็นราชาแห่งทะเลทราย เพราะไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ วันหนึ่ง นักเดินทางชราผู้หนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ข้าต้องการสหายที่กล้าหาญ ผู้ที่จะพาข้าไปยังเมืองอีกฝั่งของทะเลทราย รอมัดตอบตกลงโดยไม่ลังเล การเดินทางครั้งนี้ยาวนานถึง เจ็ด วัน ท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส พายุทรายโหมกระหน่ำ น้ำดื่มเริ่มขาดแคลน แต่รอมัดไม่เคยหยุดยั้ง นักเดินทางชราเริ่มกังวล แต่เมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่แน่วแน่ของรอมัด เขาก็ได้รับความมั่นใจ วันหนึ่งภูเขาสูงตระหง่านขวางทาง หากข้ามผ่านไม่ได้ ก็ไม่สามารถไปถึงเมืองได้ รอมัดเลือกเส้นทางที่ยากลำบาก เท้าของเขาลื่นไถล แต่เขาไม่ยอมแพ้ ในที่สุด เขาก็นำพานักเดินทางไปยังเมืองได้อย่างปลอดภัย ผู้คนในเมืองต่างประทับใจในความกล้าหาญของรอมัด นักเดินทางชรากล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่อูฐแต่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า ด้วยความอดทน ความกล้าหาญ และความพยายามอย่างต่อเนื่อง ใครๆก็สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ รอมัดยิ้มและการเดินทางของเขาก็กลายเป็นตำนานในทะเลทรายแห่งชีวิต มีเพียงผู้ที่ไม่หยุดเดินเท่านั้นที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง อย่าหยุด อย่าล้ม แค่เดินต่อไป นี่คือวลีที่รอมัดอยากจะบอกทุกคน แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะบอกเดินทางแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า ขอให้มีความสุขกับการเดินทางของตัวเองนะครับ